สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับทุกท่านนะครับที่นำตัวเลขไปใช้งานนะครับ ถูกกันปังๆเลยนะทั้งบนทั้งล่างนะครับ ถ้าใคร ไม่ถูกรางวัลก็ถือว่าดวงไม่ค่อยจะ มีโชคมีลาภเลยนะก็ต้อง ไป หาทำบุญเพิ่มเติมเพื่อสร้างกุศลด้วยนะครับขอโชคขอลาภขอพรนะครับส่วนคนที่มีโชคก็ขอให้มีโชค ต่อๆไปเนาะก่อนอื่นที่จะเข้าเนื้อหาสาระนะครับ ก็ฝากคำเตือนสักนิดนึงนะเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปจงใช้วิจารณญาณการรับชม ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ แอดมา นำเสนอเป็นคลิปแรกก็ให้ดู สองตัวล่างเด่นล่างกันก่อนเนาะ ทีละขั้นตอนทีละคลิปนะ มาดูกันเลย มาย้อนดูสักหน่อยว่าเด่นล่างเรา มีทั้งหมดกี่สูตรแล้วเข้าทุกสูตรนะครับ เข้าทุกสูตรเลยจริงๆนะครับเด่นล่างไม่ว่าจะเป็นสูตรร้อยงวดขึ้นไปนะร้อยงวดขึ้นไป ไม่พลาดเลยนะครับแปดสอง สองแปดเนี่ยเนี่ยเห็นไหม สูตร หกตัวเนี่ยมาทุกสูตรเลยนะ นี่ อันนี้ เจ็ดสูตรสำหรับสูตร ระยะยาวร้อยงวดขึ้นไปนี่ไม่พลาดเลย นะเข้าทุกสูตรแล้วก็สูตรห้าตัว ก็ถือว่าเดินยาวๆเหมือนกันนะ อย่างน้อยๆก็ ห้าสิบงวดหกสิบงวดนะนะครับ ก็มีตัวเลขที่ เข้าทุกสูตรนะ เมื่อเทียบ ไว้ก็เหลือแค่หกสูตรเอ้ยหกคู่ ที่แอดเคยบอกว่า ห้ามทิ้งนะอย่าทิ้งเลยเด็ดขาดนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้มันเด่นขึ้นมากว่าเพื่อนนิดเดียวเท่านั้นเองความเป็นไปได้มีบททุกสูตรนะ เนี่ยห้าสอง ห้าหก แปดสอง แปดสี่ เก้าสอง เก้าเจ็ดนี่กลับตัว สบายๆหกชุดหกคู่นะครับ ก็ถือว่าปังๆรวยๆกันไป เพียงแต่ว่าตัวที่คัด ชนแต้ม เข้าไม่มาแค่นั้นเองเนาะ ก็แล้วแต่ดวงของใครของเรานะครับ อ่าก็บอกแล้วว่า อย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้ง นะ ก็ถือว่า เข้าตามที่เราวิเคราะห์นะครับนะมาดูงวดนี้กันเลยนะ มาดูงวดนี้สูตร เด่นล่างร้อยงวดขึ้นไปเนี่ย ก็คือ บางสูตรนี่ร้อยสิบร้อยยี่สิบงวดเลยนะบางสูตรนะ บางสูตรก็ ไม่ต่ำกว่าร้อยงวดนะครับ อันนี้มาดู ของใหม่นะมาดูของใหม่ ของใหม่กันเลย นี่ งวดนี้ สูตรเด่นล่างระยะยาวหกตัวนะครับสูตรแรกใคร อยากได้สูตรนะก็น่าจะ แคปหน้าจอเอานะครับหรือว่าดูย้อนหลังได้นะคลิปเก่าๆแปด หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก สอง สาม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด เก้า หนึ่งนะ เก้า ศูนย์ สาม สี่ หก แปดนะ เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับ แปด เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้านะ แล้วก็ สาม หก เจ็ด อืม แปด เก้า ศูนย์นะครับ อันนี้คือสูตรระยะยาวนะ ทีนี้มาดูสูตร เด่นล่างอีกสูตรหนึ่งสูตรห้าตัวนะสูตรห้าตัว อ่า สูตรห้าตัวก็สูตรแรก แปด ศูนย์ สี่ ห้า หก สูตรที่สอง สี่ หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สูตรที่สาม หก แปด สอง สาม ห้า สูตรที่สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ นะครับสูตรที่ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง สูตร ที่หกก็หนึ่ง สอง สาม ห้า แปดนะ ทีนี้มาจับคู่ชุดไว้ตรงนี้ นะเอาเฉพาะสูตรห้าตัวนะจับคู่ชุดตรงนี้นะ สูตร เด่นล่างร้อยงวดนี่เดี๋ยวเอามาตัด นะ ทีนี้ก็ได้ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า เก้า หก แปด แปด เก้าอันนี้คือจับคู่ไว้ ไม่ได้ปักหลักนะ เด่นล่าง สองตัวล่างนะครับชุดสองตัวล่างนะ ทีนี้ที่มาที่ไปเหลือสี่ชุดเหมือนเดิม อ๋อไม่ใช่งวดที่แล้วเหลือหกชุด นะ งวดที่แล้วเหลือหกชุดนะครับงวดนี้เหลือสี่ชุดนะครับ อ่าเมื่อเทียบชนเนี่ย อ่ามาดูกัน นี่ หนึ่งกันยายนเนี่ยเดือนเก้าเนี่ย เหลืออยู่สี่ชุด นะไปกลับก็แปด คู่ตรงๆเลยนะแปด ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า เก้า หก แปด แปด หก แปด เก้า เก้า แปดนี่น่าน่าสนใจนะครับ น้อยกว่างวดที่แล้วนะครับแล้วก็ วันนี้แอดก็จะไม่มีตัวเน้น ให้นะครับ ต้องดูสูตรปักหลักอีกทีหนึ่งนะว่าตัวไหนที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นมา แต่ว่า หลักๆแล้วเนี่ย ถ้าใครยังชอบแปดอยู่นะ แปดอาจจะอยู่เหมือนเดิมยังยังอยู่เหมือนเดิม ก็ลองติดตามดูศูนย์แปดเนี่ยหกแปดแล้วก็เก้าแปด ทีนี้เก้าก็มา ตอนที่มาก็มารัวๆตอนนี้หายไป หลายงวดแล้วเลขเก้าเขาจะอาจจะกลับมาก็ได้ นะ น่าสนใจเลย นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับลองพิจารณากันดูนะ เผื่อ ว่าตัวเลข จะไปชนกับสูตรของท่านที่มีอยู่นะครับอาจารย์อื่นๆเนาะก็ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อ่าขอท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ